เทศกาลพระคริสตสมภพ สมโภชพระคริสตสมภพ ภาคกลางคืน ลูกาบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงสิบสี่ ครั้งนั้น พระจักรพรรดิออกัสตัสทรงออกพระราชกฤษฎีกาให้มีการสำรวจสัมมโนประชากรทั่วจักรวรรดิโรมัน การสำรวจสัมมโนประชากรครั้งแรกนี้มีขึ้นเมื่อคิรินิอัสเป็นผู้ว่าราชการแคว้นซีเรีย ทุกคนต่างไปลงทะเบียนในเมืองของตน โยเซฟออกเดินทางจากเมืองนาซาเรตในแคว้นกาลิลีไปยังเมืองของกษัตริย์ดาวิดชื่อเบธเลเฮมในแคว้นยูเดีย เพราะโยเซฟสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์กษัตริย์ดาวิด ท่านไปลงทะเบียนพร้อมกับพระนางมารีซึ่งกำลังทรงพระครรภ์ ขณะที่อยู่ที่นั่นก็ถึงกำหนดเวลาที่พระนางมารีจะมีพระประสูติการ พระนางประสูติพระโอรสองค์แรกทรงใช้ผ้าพันพระวรกายพระกุมารนั้น แล้วทรงวางไว้ในรางหญ้าเนื่องจากไม่มีที่ในห้องพักแรมเลย ในบริเวณนั้นมีคนเลี้ยงแกะกลุ่มหนึ่งอยู่กลางแจ้งกำลังเฝ้าฝูงแกะในยามกลางคืน ทูตสวรรค์องค์หนึ่งของพระเจ้าปรากฏองค์ต่อหน้าเขา และพระสิริของพระเจ้าก็ส่องแสงรอบตัวเขา คนเลี้ยงแกะมีความกลัวอย่างยิ่งแต่ทูตสวรรค์กล่าวแก่เขาว่าอย่ากลัวเลยเพราะเรานำข่าวดีมาบอกท่านทั้งหลายเป็นข่าวดีที่จะทำให้ประชาชนทุกคนยินดีอย่างยิ่ง วันนี้ในเมืองของกษัตริย์ดาวิดพระผู้ไถ่ประสูติเพื่อท่านแล้ว พระองค์คือพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านจะรู้จักพระองค์ได้จากเครื่องหมายนี้ ท่านจะพบกุมารคนหนึ่งมีผ้าพันกายนอนอยู่ในรางหญ้า ทันใดนั้นทูตสวรรค์อีกจำนวนมากปรากฏมาสมทบกับทูตสวรรค์องค์นั้นร้องสรรเสริญพระเจ้าว่า พระสิริรุ่งโรจน์จงมีแด่พระเจ้าในสวรรค์สูงสุดและบนแผ่นดินสันติจงมีแก่มนุษย์ที่พระองค์โปรดปราน
มีผ้าพันกายนอนอยู่ในรางหญ้า เครื่องหมายที่จะนำมาซึ่งความมั่นใจว่าพระผู้ช่วยให้รอดประสูติมา กุมารผู้หนึ่ง มีผ้าพันกาย นอนอยู่ในรางหญ้า เครื่องหมายนั้น มิใช่กุมารที่รายล้อมด้วยข้าราชบริพาร แต่กุมารที่ถูกห่อหุ้มด้วยผ้าขาวยาว ผ้าขาวแห่งความชอบธรรมห่อหุ้มชีวิตของเขาทั้งหมด เขาผู้นี้จะเติบโตเที่ยงตรงและเข้มแข็ง เครื่องหมายนั้น มิใช่เปลทองของกษัตริย์ แต่เป็นรางหญ้าใส่อาหารของสัตว์ เงาแห่งการสละตนบนยอดกัลวาริโอ ทอดยาวถึงถ้ำที่เบธเลเฮม กุมารนี้มีผ้าพันกายถูกบรรจงวางไว้ในรางหญ้า พร้อมที่จะเป็นอาหาร นำความรอดสำหรับมนุษยชาติ เขาพร้อมที่จะสูญสลายเพื่อชีวิตใหม่จะได้เกิด รางหญ้ากับกางเขน จึงจับมือกันแน่น มนุษย์ทุกคนเกิดมาเพื่ออยู่ แต่เขาผู้นี้เกิดมาเพื่อตาย เพื่อคนทั้งหลายจะได้รอด นั่นคือความรักยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในประวัติศาสตร์แห่งความรอด ทรงยอมสูญเสียทุกสิ่งเพื่อมนุษย์จะได้มีทุกอย่าง ทรงยอมยากจนต่ำต้อย เพื่อมนุษย์จะได้ร่ำรวยสูงส่ง โอ้พระเจ้า ผู้มีผ้าพันกายนอนอยู่ในรางหญ้า